นั่นนั่นนั่นพี่น้องนั่นมาแล้วมาแล้วอุ้ย อุ้ยหอมหินหินเลยพี่น้อง อืม สวัสดีครับพี่น้องครับสวัสดีครับวันนี้บ่าวโจ้อีสานออนซอนมาหน้าครับผมวันนี้มากับน้องไส้ครับอันนี้ที่เห็นอยู่นี่ก็คือกำลังเตรียมขี่กระเดือนครับพี่น้องเคลื่อนขี่กระเดือนเนาะมาเบิ้งนี่ครับ นี่เสียวไปใส่เบ็ดครับพี่น้อง นี่ครับตอนมารอบแรกนี่เอา เอาสวิงไปตักเอานะครับมันหลาย ซูมือนี่มันตื่นนะครับพี่น้อง เขาไปไกลบ่ได้ครับมันก็ ตื่นคนแล้ว มีอุปกรณ์มีอิหยังเขาก็เอามาดัดแปลงเฮ็ด ได้ทุกอย่างครับวิถีชีวิตบ้านๆของบ่าวโจ้ครับ เรียบร้อยครับพี่น้องเรียบร้อยครับนี่ ไปเดี๋ยวไปลุ้นน้ำกันครับพี่น้อง เอามาพี่น้องมา ตอนนี้เขาก็ได้ เหงื่อฉี่ตะเดือนมาแล้วครับขี่กระเดือนครับผมไส้เดือน ต่อไปเขาก็สิเอาไปรอนะครับ มาลวกลุ้นเบิ้งครับพี่น้องว่ามันสิ คือบ่พี่น้องปุ่นๆในป่าเขาพี่น้องสรุปว่าเขาเขาที่ ปลูกไว้นะครับปลาดุกก็อยู่ข้างใต้นะครับ ตอนมันบ่ทันใหญ่นะครับเขามันก็งามพอมันใหญ่ขึ้นนะครับพี่น้อง มันก็เริ่มกัดกอเขากอหยังครับมันก็เฮ็ดให้เขาล้มนะครับเนาะ อู้ <laughs> อุ้ยหมานหมานหมานครับโอ้ ลูกไส้ซิดบิดซิดเบ็ดขึ้นครับ ได้เสยครับพี่น้อง
เพราะมันกินไม่โดนแล้วอ่ะ
เออมันกิน
พ่อหนูขอตกอีก
เอา ซิดหมานซิดหมาน
ให้หนูตกก็ได้หนูตกมัน ให้หนูตกอีก
เอา เอาไหมเอาไหม
ตกดี
โอ้หมานหมานหมานหมดหลายเอาเอาอีเอาอีลงไปลิ เอาไป อย่าอย่า
โอ้ย นึกว่า มันไปติดกับไอ้นั่นน่ะ
โอ้
มันอยู่ไหนวะ
โอ้ นั่นนั่นนั่นพี่น้องนั่นมาแล้วมาแล้วอุ้ย อุ้ย บ่ผิดหวังครับบ่ผิดหวังครับสูตรนี้ครับ เออเออเออยาเด้อยาเด้อ แหนงมันโอ้ตัวนี้อ้วนอ้วนครับ กินหัวอาหารหลายครับอ้วนเลย นะ เออ นี่ละตัวกำลังงามครับพี่น้องนะ สามตัวครับ คุณเอาไปแล้ว สี่ห้าตัวแล้วครับพี่น้องแม่เพิ่นเอาไปเฮ็ดแล้วที่เหลือก็เอาไปย่างคือกันครับ เอาซ้ำนี่แหละพี่น้องพอได้อยู่ได้กินครับไปเอาไปให้แม่เราเฮ็ดแล้วก็ย่างแซ่บๆหอมๆกินกับตำบักหุ่งครับพี่น้องไป เอามาพี่น้องมาหลังจากที่เรา ตกมาเรียบร้อยครับก็มา นี่แหละเฮ็ดเรียบร้อยครับวันนี้ย่างให้พี่น้องเบิ่งเลยครับ ขั้นตอนการเฮ็ด การเอียบบ่ต้องยากครับ เอียบใส่เกลือนี่แหละพี่น้องง่ายๆครับผม นี่ก็ย่างไปแล้วเล็กปิ้งนึงครับอีกเล็กปิ้งนี่ครับกำลังสิสุกครับพี่น้อง มาเบิ่งใกล้ๆนี่แหละอู้หอมหินๆเลยพี่น้องอืม อืม หอมควนหรือหอมเหมือนปลาดุกอะ อยู่บ้านเฮาเบื่อแต่แนวกินครับ เอาสุกแล้วเอาเดี๋ยวเฮาย่างปลาเรียบร้อยก็เฮาก็เหลือย่างปูครับพี่น้องนี่แหละเอาย่างปูปูหน้าครับ น้องชายไปเก็บมาไว้ให้ครับพี่น้อง นี่ซ้ำนี่ละโอ้ได้กินหอมหินๆเลยพี่น้องเอ้ย นี่ละ
เอา
ย่างปลาดุกย่างปูตำบักหุ่งครับ กับข้าวเที่ยงมื้อนี้สุดยอดของอีสานบ้านเฮาแล้วครับผมเอามาพี่น้องมามื้อนี้วัสดุอุปกรณ์เตรียมพร้อมเรียบร้อยครับผมนี่ครับบักพริกตำบักหุ่ง ใส่ลงไปเลยครับ
ย่า
โอ้ทำไมมันกัด
อืม บอกไว้แล้ว รอบเดียวครับเสียบเลยตักออกเลย เอา จานมา อ่า อืม
เดี๋ยวไปเดี๋ยวไป
อ่า เอาชิมมึงจักหน่อยกัน
เอาแล้วไปเลย
รอบสอง อืม สุดยอดครับพี่น้อง เอา
เราซื้อ
นี่ เอามามามาพี่น้องมา นี่ครับผม
ของตัว
เรียบร้อยครับปลาดุกครับปลาดุก
ไปไป
นี่ครับปลาดุก ตะกะปูครับผมปูหน้าครับตำบักหุ่งครับ
ชนะ
แล้วก็มีผัก แซ่บๆครับผมมามื้อนี้กินครับ ครอบครัวหน่อยๆครับผมมีน้องไส้นะครับมีละบ่าว
นี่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 
สาวขอบสาวคอมครับบ่าวร่องเนาะ
กิน
กินน้ำกันครับมื้อนี้
กินผักอันนี้ให้เพิ่นเบิ่งแน่เนี่ย
อีสานบ้านเฮา มื้อนี้เดี๋ยวมื้อแลงสิพาไปไต่เห็ดกับน้องไส้ครับพอดี เห็ดมันเริ่มบอกแล้วมื้อแลงเฮาไปอีกเนาะเฮา
มันขึ้นบ่จะบ่จื้อบ่
มื้อคืนบ่บ่เจอบ่เจอมื้อคืนบ่ทันได้นะครับอันนี้เป็นอันนั้นผักหยังก่อขึ้นผักหยังก่อเมีย
ของแป้ง
ออกแล้ว
หมักป้องแป้งครับหรือว่าบางคนเอ่นว่าหมักงูเงี้ยวนะครับ อ่ะเขาบอกว่ากินดิบได้นะครับเด้อบ่จำเป็นต้องไปต้มอย่างเดียวครับ เอาในมันออกจักหน้อยครับนี่
อืมยำไปเลยเอาออกเลย
กินดิบกินกับป่นกับแจ่วตำบักหุ่งครับ เอาชิมให้พี่น้องเบิ่งมื้อนี้ แซ่บๆครับ
ท่านเขามาแล้วเห็นบ่
อืม เอา
เด้อมาเด้อทุกคนกินเด้อมาจะเจียว
อืม
อืมเหยียบไม่ทันเนาะ
สุดยอดเลยพี่น้อง
กินตอนไหน
ปลาดุกปลาดุกปลาดุก
ที่นายตกไปอ่ะไข่เจียว
อืม
แล้ว
ปลาดุกน่าแซ่บๆครับ อืม โดนกินเขาแบบนี้ครับพี่น้อง อืม
เขามีเงินลงทุนอ่ะเออเอาเอาไป
อืม เอา ไทยพี่น้องเบิ่งซะมีแหละครับผมมื้อนี้ครับ
อืม
เด็กกลับมาบ้านไม่หยุดเด็กกินข้าว
หาไปร้อง เนี่ย
กับครอบครัวครับผม มากินข้าวกันเด้อครับเด้อพี่น้องสวัสดีครับ